ไง
เอาวันนี้ตัวเลขอัปเดตล่าสุดเนาะศบคก็เพิ่งจะลงไปเมื่อสัก
ครับ
สามสิบสี่สิบ นาทีที่ผ่านมานี่นะคะ
ครับ
วันนี้เนี่ย สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ รายนะก็ถือว่าเยอะพอสมควรเหมือนกันติดเชื้อใหม่เนี่ย
อืม
สามพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ราย แล้วก็จากเรือนจำ สามสิบหก ราย
ครับ
หายป่วยกลับบ้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด รายนะคะ
อืม
เอ่อ เสียชีวิตโอ้โห
เท่าไรครับวันนี้
เพิ่งสังเกตตัวเลขเสียชีวิตตกใจมากห้าสิบเอ็ด
ครับ
รายค่ะ
วันนี้เป็น New High ใหม่นะครับ
นี่คือตัวเลขที่สูงที่สุด
ที่ ที่สุดเลยตั้งแต่มีมา
ตั้งแต่ระลอกสามที่ผ่านมา เพราะว่าเราไม่ต้องไปเทียบกับระลอกหนึ่งระลอกสองเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าระลอกสอง
อืม
หนึ่งกับสองนั้นเนี่ยผู้เสียชีวิตถือว่าเป็นตัวเลขน้อยมาก
ครับ
ถ้าเทียบกับณเวลานี้ระลอกสามที่โผล่มาบางวันก็ สิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเจ็ด
อืม
สามสิบ
ครับ
ใช่ไหมคะ จนกระทั่งมามีเอ่อสามสิบกว่าๆสี่สิบ
ใช่ครับ
วันนี้คือสถิติที่สูงมากคือ ห้าสิบเอ็ด ราย
ครับ
โอ้โหนะ
อ่ะ เป็นตัวเลขที่ทำให้หลายคนก็รู้สึกเกิดความกังวลครับ พร้อมๆกับมาตรการที่จะมีการผ่อนคลาย โดยเฉพาะการเปิดรับนักท่องเที่ยวที่ภูเก็ตนะครับ
อืม
ใช้ชื่อว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ย
ค่ะ
จึงเป็นการตั้งข้อคำถามว่า เอ๊ะ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จะเดินหน้าต่อไปได้ไหม ในขณะที่ผู้ติดเชื้อก็สูงขึ้น ตัวเลขของ เอ่อ ผู้เสียชีวิตก็ยังคงสูงขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานศบคครับ คุณหมอทวีสินวิษณุโยธิน โฆษกศบค ตอบถึงประเด็นนี้ก็ยังคงยืนยันนะครับว่าแนวทางการเรียนรู้การจัดการโรคระบาดเกิดขึ้นพื้นที่ตรงไหนเนี่ย ท่านบอกเราจะมีการจัดการแล้วก็ปิดพื้นที่ตรงนั้น หากจะดูว่าพื้นที่สุราษฎร์ธานีเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่ายังพบตัวเลขผู้ติดเชื้อหลักเดียว ฉะนั้นการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ยังคงนโยบายดังกล่าวนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
จึงมีข้อคำถามว่า เอ๊ะ แล้วการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยสวนทางกับตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้น จะถือว่าเป็นเงื่อนไขไหมนะครับ คุณหมอทวีสินบอกว่าขอสร้างความมั่นใจว่าเปิดได้ก็มีปิดได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การระบาดแหละ
อืมอืม ใช่ค่ะ
ซึ่งในที่ประชุมศบคชุดใหญ่ครับ มีการนำเสนอแล้วก็หยิบยกเพื่อจะพูดคุยสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน คือถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนโยบายได้
ค่ะ
ก็มีหลักเกณฑ์อยู่นะ ว่าถ้าเปิดแล้วมีผู้ติดเชื้อเท่าไหร่ถึงปิด
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้ามีการติดเชื้อรายใหม่มากกว่า
ใช่
เก้าสิบ รายต่อสัปดาห์จะมีการปิดแต่จะต้องมีมาตรการเป็นขั้นตอนครับ
อ่าฮะ ค่ะ
รวมไปถึงมีการกระจายของโรคไป สาม อำเภอมากกว่า หก ตำบล มีการระบาดเกินกว่า สาม คลัสเตอร์ หรือในวงกว้างหาสาเหตุหรือว่าความเชื่อมโยงไม่ได้ หรือมีการครองเตียงตั้งแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป และพบว่ามีการระบาดของเชื้อกลายพันธุ์วงกว้างควบคุมไม่ได้เหล่านี้ครับจะนำมาทบทวนออกมาตรการต่อไปในการที่จะปิดทันทีแต่จะมีมาตรการเปลี่ยนแปลงได้แบ่งเป็นระดับระดับนะครับ
ค่ะ อ่า
คือหนึ่งก็คือให้ลดกิจกรรมก่อน สอง การเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ สาม คือให้อยู่เฉพาะในโรงแรมก่อน ก็จะทบทวน ซึ่งมีการวางมาตรการไว้หมดครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกับที่สมุยพะงันและเกาะเต่าด้วย ก็จะเป็นหลักการแบบนี้นะครับ
ใช่แล้วเมื่อวานศบคก็มีการแถลงในเรื่องนี้แล้วก็ขึ้นเป็นอินโฟให้ดูนะคะว่า ถ้าจะชะลอหรือว่ายกเลิกโครงการนั้นมันจะอยู่ในหลักเกณฑ์อะไรบ้างนะคะอย่างที่บอกไปเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าหากเกิดการระบาดจนเกินศักยภาพในการรองรับของโรงพยาบาลเกาะสมุยก็จะดำเนินการตามแผนบริหารความเสี่ยงที่วางไว้เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีแผนของเขาอยู่เหมือนกันทีนี้ที่เขายังมั่นใจเนาะในการที่จะเปิดภูเก็ตเนื่องจากว่ายอดของผู้ติดเชื้อภูเก็ตเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตัวเลขเขาน้อยนะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าล่าสุดเมื่อวานก็มีแค่สี่คนเท่านั้นเอง
อืม ครับ
อ่าแล้วก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาอยู่ในเลขตัวเดียวอ่ะ
ครับ
เออไม่เกินห้าเลยนะคะถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นภูเก็ตจะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อเยอะนะคะตั้งแต่เปิดระลอกสามมาถูกไหม
ครับ ครับใช่ครับ
นะคะแล้วก็มีการปูพรมระดมกันฉีดวัคซีนให้คนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเพราะว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ก่อนที่จะมีการประกาศว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันจะต้องเปิดประเทศเนี่ยนั่นคือการเปิดภูเก็ตให้ได้ภายในวันที่หนึ่งกรกฎาคม
อา ครับ
เพราะฉะนั้นภูเก็ตก็จะเป็นหนึ่งพื้นที่ที่ปูพรมกันเลยทุกคนต้องได้ฉีดวัคซีนและส่วนใหญ่ก็เข็มสองกันไปเรียบร้อยกันแล้วด้วยนะคะ
อืม ครับ ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับประชากร
ใช่
ห้าแสน กว่า ฉีดไป สามแสน กว่า
ใช่
แล้วเนี่ยยังมีเวลาไปจนถึง หนึ่ง กรกฎาคม ก็จาก
ค่ะ
เจ็ดสิบ ผมว่าน่าจะขึ้นมา แปดเก้าสิบ เลยล่ะ
อ่าแต่ถึงแม้ว่าเปิดไปแล้วนะใครที่ยังไม่ได้ฉีดเขาก็ยังสามารถที่จะฉีดในช่วงเวลานั้นได้เพื่อให้ครบนะคะแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในพื้นที่ของภูเก็ตให้ปลอดภัย
ครับ อืม ครับ